แอปพลิเคชันทางรัฐ สมัครและยืนยันตนสำเร็จแล้ว คุณต้องทำสิ่งนี้ต่อ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ไม่ว่าคุณจะใช้งาน รับเงินดิจิตอล 10,000 บาท หรือว่าต้องการที่จะทำสิ่งต่างๆ แล้วบางทีเนี่ยพอคุณไม่ได้ทำตรงนี้ มันจะทำให้คุณไม่ได้ใช้บริการเหล่านั้นครับเช่นเงิน 10,000 บาท ถ้าคุณไม่ทำตรงนี้ บางทีช่องของการลงทะเบียน ช่องของการกดรับเงิน ช่องของการสแกนใช้เงินเนี่ยมันไม่ขึ้น หรือว่าจะเป็นโครงการอื่นในอนาคต วิธีการก็คือทำแบบนี้หมดเลยนะครับ คุณต้องทำการอย่างนี้ เพราะว่า คุณต้องเข้าใจภาพนี้นะครับ เพราะว่าแอปพลิเคชันที่มีอยู่ในเครื่องของคุณเนี่ย บางทีมันเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่สามารถใช้รับเงิน 10,000 บาทได้ หรือบางทีแอปพลิเคชันของคุณมัน ไม่สามารถที่จะรับเงินสมมุติว่ามีโครงการอื่นที่จะมาอีกในแอปทางรัฐนะครับ ก็ ถ้าคุณไม่ทำตามขั้นตอนนี้มันไม่สามารถทำให้แอปพลิเคชันคุณ รับ บริการเหล่านั้น หรือรับสิทธิประโยชน์เหล่านั้นได้นั่นเองไม่ว่าจะเป็น สิทธิประโยชน์ต่างๆที่ทำในแอปทางรัฐได้นะครับ โอเค ก็ วิธีการที่คุณจะทำสิ่งนี้ หลังจากที่คุณได้ทำการ อันนี้เราจะโฟกัสไปที่ วิธีการที่คุณจะใช้ เอาเน้นไปเลยนะครับ ที่ตอนนี้เนี่ยกำลังยอดฮิต ก็คือรับเงิน 10,000 บาทนะครับ ก็คือสิ่งที่คุณต้องทำนะครับ คือเข้าไปที่ถ้าคุณเป็น Android ก็คือเข้า Play Store ถ้าคุณเป็น iOS ก็เข้า App Store ก็เข้าไปเลยครับ แล้วมันจะขึ้นแบบนี้ ถ้ามือถือของใครครับ มีการขึ้นแบบนี้ ให้คำว่าอัปเดต คือคุณต้องเปิดแอปทางรัฐเข้ามาก่อนนะครับ อาจจะค้นหาในช่องค้นหาตรงนี้เนี่ย แล้วก็กดค้นหาหาให้เจอแอปทางรัฐนะครับ โดยพิมพ์ไป ในระบบของคุณ ถ้าคุณเป็น Android ก็เข้าใน Play Store พิมพ์หาทางรัฐ ถ้าคุณเป็น App Store ก็เข้า iOS App Store ก็เข้าทางรัฐใน iOS นะครับ iOS ก็เข้าทางรัฐใน App Store โอเคนะครับ นะพอเรียบร้อยเสร็จ ก็คุณก็กด อัปเดตตรงนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณต้องทำนะ ถ้าคุณไม่ได้กดทำการอัปเดตเนี่ย คือ แอปทางรัฐของคุณจะไม่ได้เป็นแอปที่เป็นเวอร์ชันล่าสุด และเมื่อไม่ได้เป็นเวอร์ชันล่าสุดครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ คุณจะไม่ได้สิทธิประโยชน์ หรือจะตกหล่นสิทธิประโยชน์ต่างๆ ไปที่ มีการอัปเดตตลอด เช่นสมมุติว่าในระหว่างตอนนี้นะที่ผมยกตัวอย่างเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเลย และในอนาคตก็จะเป็นประมาณนี้ สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตอนนี้ก็คือช่วงเวลาที่ผมทำคลิปนี้เนี่ย คือช่วงเวลาที่ กำลังจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนแอปทางรัฐนะครับ อันนั้นเนี่ย พอถึงช่วงเวลาที่เปิดรับลงทะเบียนแอปทางรัฐเนี่ยถ้าคุณไม่ได้กดอัปเดตตรงนี้ บางทีช่องการลงทะเบียนของคุณมันจะไม่ขึ้นมา แล้วเพื่อนๆคนอื่นเขาอาจจะลงทะเบียนไปได้ แต่คุณทำไม่ได้ นี่แหละครับคือวิธีที่คุณต้องทำต่อ เพื่อให้สามารถลงทะเบียนได้ แล้วก็สามารถรับเงิน 10,000 บาทได้ หรือว่าบางทีมีลงทะเบียนกันเสร็จแล้ว แล้วต้องการรับเงิน 10,000 บาท เราต้องทำยังไงถึงจะรับเงิน 10,000 บาทได้ ก็ควรจะอัปเดตแอป เพราะว่ามันจะมีฟังก์ชันต่างๆ เช่นอาจจะเป็นรูปแบบการใช้เงินของแอป ของเงินดิจิตอล 10,000 บาท หรือจะเป็นรูปแบบการรับเงินในโครงการอื่นใหม่ๆ คุณต้องอัปเดตแอปทั้งสิ้น การอัปเดตแอปก็คือ จากที่แอปมือถือของคุณเนี่ยมันเป็นกดอัปเดตไปเลยแล้วกันระหว่างที่รอ โอเค ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กดอัปเดตไป พอมีการอัปเดตนะครับ คือจากที่คุณไม่อัปเดตเนี่ยแอปทางรัฐที่อยู่ในเครื่องมือถือของคุณเนี่ยมันจะเป็นแอปทางรัฐที่เป็นเวอร์ชั่นเก่ามันบางทีมันจะเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่มีโครงการเงินดิจิตอลอยู่ หรือไม่มีการที่จะทำให้คุณสแกนได้ หรือไม่มีเงินโครงการใหม่ๆ ที่จะมาในอีกในอนาคตอยู่นะครับ คุณก็ต้องทำการอัปเดตก่อนนะพออัปเดตเสร็จแล้ว ฟังก์ชันที่มีอยู่ปัจจุบันที่อยู่ในแอปทางรัฐ ก็จะเข้าไปสู่แอปทางรัฐในมือถือคุณ เพราะว่าคือคุณต้องเข้าใจครับว่ามือถือของคุณเนี่ยในแอปทางรัฐที่มีเนี่ยมันจะเป็นแอปทางรัฐเวอร์ชั่นที่สมมุติว่าเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้าก็คือก่อนหน้าที่จะมีโครงการ เงินดิจิตอลก็คือเป็นแอปที่ยังไม่มีเงินดิจิตอลอยู่ในแอปครับดังนั้นเนี่ยคุณต้องอัปเดตแอปเพื่อให้มันเด้งมานะครับโอเคนะกรณีเนี่ยมันเกิดขึ้นกับแอปเป๋าตังก็จะเป็นรูปแบบนี้ถ้าไม่อัปเดตมันจะไม่ เกิดช่องทางใหม่ๆขึ้นมาให้ตรงนี้ครับโอเค และหลังจากที่คุณได้อัปเดตแล้วคุณจะสังเกตได้ว่าปุ่มการอัปเดต จากตรงนี้เมื่อกี้ขึ้นว่าอัปเดตจะเปลี่ยนเป็นคำว่าเปิด ถ้าแบบนี้หมายความว่า คุณได้ทำการอัปเดตแอปพลิเคชันทางรัฐของคุณสำเร็จแล้วครับ ตรงนี้สำคัญมากๆแนะนำว่าให้ทำ เรื่องนี้ไว้ด่วนเลยนะครับโอเคนะครับพอคุณทำการอัปเดตแอปทางรัฐเรียบร้อย คุณก็สามารถกดเปิดตรงนี้เพื่อจะเข้าใช้งาน ฟังก์ชันล่าสุดก็คือ ช่องอาจจะมีช่องใหม่มาหรืออาจจะมีระบบอะไรต่างๆขึ้นมาในแอปทางรัฐของคุณนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆครับไม่ว่าจะ มีขั้นตอนของการลงทะเบียน เงินดิจิตอล 10,000 บาทหรือมีขั้นตอนของการที่ คุณจะ รับสิทธิประโยชน์เงินต่างๆหรือว่าเป็นการวิธีใช้เงิน การจะใช้เงินดิจิตอล 10,000 บาทหลังจากลงทะเบียนแล้วผ่านเนี่ย ก็ใช้การอัปเดตแบบนี้หมดเลยครับ พอคุณอัปเดตอะไรเสร็จสิ้นอะไรทุกอย่างครับก็สามารถเปิด เข้าใช้งานฟังก์ชันได้นะครับตรงนี้คุณสามารถเข้ามาอ่าน รายละเอียดอะไรต่างๆได้นะครับ โอเคก็จะประมาณนี้ เนี่ยหรือว่าคุณจะสามารถอ่านได้นะมีอะไรใหม่ๆนะครับในการอัปเดตนี้เขาก็จะเขียนว่าการอัปเดตปรับปรุงประสิทธิภาพการใช้งานบางทีเนี่ยเขาก็จะมีเขียนเพิ่มไปว่ามีเงินดิจิตอลมีอะไรต่างๆมี เงินโครงการอื่นๆนะครับสิทธิประโยชน์อื่น เกี่ยวกับแอปทางรัฐเนี่ยแอปทางรัฐคือแอปพลิเคชันกลางครับสำหรับอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมออนไลน์ภาครัฐ ทางรัฐแอปพลิเคชัน portal กลางเพื่อประชาชนสำหรับอำนวยความสะดวกในการทำธุรกรรมออนไลน์ภาครัฐพร้อมตรวจสอบสิทธิ์จ่ายบิลติดตามสถานะการขอใช้บริการภาครัฐได้อย่างสะดวกในแอปพลิเคชัน ในทุกที่ทุกเวลาทุกธุรกรรมผ่านช่องทางเดียวบัญชีเดียวสะดวกง่ายไม่ต้องรอครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมก็เข้าไปได้ อันนี้คือรายละเอียดของแอปเขา เขาก็จะบอกเลยว่าเวอร์ชันอะไรนะครับให้ดูเวอร์ชันเป็นหลัก ถ้าเวอร์ชันมันยิ่งใหม่ตัวเลขมันยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับก็คือเวอร์ชันใหม่ก็จะมีโอกาสที่จะฟังก์ชัน ในโครงการต่างๆใหม่ๆที่รัฐเขาปฏิบัติประกาศในช่องทางสื่อเนี่ย แบบล่าสุดเลยมันก็จะมาเช่นตอนนี้ก็คือ อยู่ในระหว่าง พูดถึงกำลังรับเงินดิจิตอล 10,000 บาทนะถ้าเวอร์ชันมันเริ่มยิ่งเป็นใหม่มากขึ้น ก็หมายความว่าฟังก์ชันของเงินดิจิตอล 10,000 บาทมันจะมา มากขึ้นนะครับ อัปเดตเมื่อวันที่อะไรวันที่ก็สำคัญ ยิ่งวันที่มากก็แสดงว่าเป็นการอัปเดตที่มันล่าสุดเท่านั้นนะครับโอเคการดาวน์โหลดอันนี้ตรงนี้ไม่มีผลอะไรนะครับ สิ่งสำคัญคือตรงนี้ ให้คุณมองตรงนี้ เมื่อคุณอัปเดตเวอร์ชันนะให้คุณเทียบเคียงสมมุติว่าเพื่อนคุณเนี่ย ที่ คนที่เขาใช้ สมมุติว่าเขาใช้โครงการต่างๆสมมุติเป็นเงินดิจิตอลแล้วกันสมมุติว่าเขาเนี่ยมีการช่องลงทะเบียนมาแล้วแต่คุณยังไม่มีช่องลงทะเบียนมาให้คุณมองที่เวอร์ชันก่อนเลยครับเวอร์ชันคุณไปเทียบกับเพื่อนอะเวอร์ชันคุณเก่ากว่าเขาหรือเปล่านะครับถ้าเวอร์ชันคุณตัวเลขน้อยกว่าเขาเช่นอันนี้เนี่ยคุณอาจจะเป็น 2.09 นะผมสมมุตินะหรือจะเป็นเวอร์ชัน 2.1 หรืออาจจะเป็นเวอร์ชัน1อะไรอย่างเงี้ย คือคุณตัวเลข ก่อนเขานะครับก็คือ ตัวเลขมันต่ำกว่าเขาอ่ะ ก็ หมายความว่าเวอร์ชันคุณเก่ากว่าก็คุณต้องทำการอัปเดตตามที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะครับ แล้วตรงนี้วันที่ด้วยถ้าวันที่ของคุณเนี่ยมันเป็นวันที่ที่ เก่า นะครับ มันก็จะเก่านะครับให้คอยสังเกตตรงส่วนนี้เอาไว้ นะครับ แต่จริงๆเนี่ยในนี้เนี่ยถ้าคุณมองไม่ออกนะบางทีมันจะมองเวอร์ชันไม่ออก ก็แนะนำให้กดอัปเดตไปก่อน มันก็จะเข้าใจง่ายมากกว่านี้นะครับ เพราะว่าบางทีเนี่ย คืออันนี้มันเป็นอัปเดตล่าสุดที่อยู่ในแอปไงคือถ้าจะเช็คแอปบางทีคุณอาจจะต้องไปเช็คในมือถือเครื่องของคุณว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะแต่อันนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพแบบนี้กันจะได้เข้าใจกันง่ายๆแต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่เข้าใจไม่รู้ว่า เราไม่ต้องดูหรอกเราไม่อยากจะดูให้ละเอียดขนาดนั้นนะครับแนะนำว่าทุกครั้งที่มันมีอัปเดตเนี่ย เอาง่ายๆแล้วกันนะทุกครั้งที่มันมีอัปเดตก็ให้คุณกดอัปเดตจนมันเปลี่ยนเป็นคำว่าเปิด ถ้ามันเปลี่ยนเป็นคำว่าเปิดอย่างนี้แสดงว่าคุณไม่มีแอปที่ต้องแอปทางรัฐที่ต้องอัปเดตละก็คือคุณอัปเดตแอปทางรัฐเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้ว แล้วเวอร์ชันล่าสุดเนี่ยก็จะสามารถทำให้คุณได้สิทธิประโยชน์ต่างๆที่แอปทางรัฐมีล่าสุดเช่น ในตอนนี้แอปทางรัฐมีสิทธิประโยชน์ของการได้รับเงินดิจิตอล 10,000 บาทสำหรับคนที่ลงทะเบียน คุณสามารถลงทะเบียนได้รับเงิน 10,000 บาทได้แล้วก็ สามารถใช้เงิน 10,000 บาทในแอปทางรัฐได้ และในอนาคตอาจจะมีเงินอื่น ที่เข้ามาเพิ่มหรืออาจจะเป็นสิทธิประโยชน์อื่นๆที่เข้ามาเพิ่มหรือจะเป็นบริการอื่นที่คุณต้องการใช้ในแอปทางรัฐแล้วมันยังไม่มาช่องบริการนั้นไม่มาก็ให้คุณทำการอัปเดตตามคลิปนี้ครับอันนี้คืออธิบายเข้าใจละเอียด มากเลยคือแบบนี้นั่นเองครับนี่คือข้อมูลสำคัญครับที่นำมาฝากกับทุกท่านสำหรับคนที่ทำการสมัคร และยืนยันตนแอปทางรัฐ แล้ว บริการไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิตอลยังไม่มาหรือบริการอื่นเนี่ยยังไม่โผล่มาครับ ก็คือทำแบบนี้แหละพอทำเสร็จแล้วและให้คุณเปิดแอปทางรัฐอีกครั้งหนึ่งบริการเหล่านั้นก็จะโผล่ออกมาอย่างแน่นอนครับเช่นคุณอาจจะไม่มีช่องลงทะเบียนแอปทางรัฐคุณทำการทำตรงนี้ปุ๊บ ช่องลงทะเบียนแอปทางรัฐ ก็จะโผล่มานะครับหรือว่าคุณคนอื่นเขาใช้แอปใช้ลงทะเบียนแล้วผ่านเนี่ยแล้วคุณลงทะเบียนแล้วผ่านเหมือนกันแต่ว่ายังไม่สามารถที่จะกดใช้เงินได้ คุณก็ทำการอัปเดตแบบนี้อันนี้ผมพูดถึงสิ่งที่มันจะต้องใช้นะครับวิธีที่ตรงนี้นะครับคุณก็อัปเดตไป พออัปเดตปุ๊บ ก็การใช้งานแอปทางรัฐก็อาจจะปรากฏมาในหน้าของแอปทางรัฐนั่นเองครับหรือบริการอื่นก็ใช้หลักการนี้เช่นเดียวกันครับโอเคฝากเอาไว้กับทุกท่านด้วยที่ใช้งานแอปทางรัฐ ก็ให้อัปเดตแอปทางรัฐเป็นเวอร์ชันล่าสุดอย่างเสมอเพื่อที่จะได้ใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐได้อย่างเต็มรูปแบบได้สิทธิประโยชน์ต่างๆเช่นเงินดิจิตอล 10,000 บาทรับเงิน 10,000 บาทนะครับแล้วก็บริการอื่นที่จะมาอีกในอนาคตครับนี่คือข้อมูลสำคัญที่มาฝากกับทุกท่านของท่านจากหัวใจสงสัยอะไรพิมพ์มาสอบถามกันใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้วันนี้สวัสดีครับ